นี่นะคะ เป็นประมาณนี้ อุ๊ยสงบมากเลย อันนี้เป็นถ้ำนะคะ เป็นถ้ำ
แล้วแม่ชีแกมานอน
อืม โอ้ดีเกินเนาะ เนาะ สงบมาก นี่นะคะ ก็เป็นวัดนะคะ แล้วก็จะมีคนมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะคะ ร่มรื่นมาก ใครมีโอกาสก็มาเข้าปฏิบัติธรรมได้ที่นี่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นรูปเจ้าแม่ทองคำกับเจ้าแม่โพธิ์ทอง นี่นะคะ สวยงามสง่ามากๆเลยเจ้าแม่ นี่นะคะ ก็จะเป็นเจ้าพ่อนะคะ เจ้าพ่อเขาใหญ่เนาะ เราก็ได้กราบไหว้สักการะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าแม่ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่นะคะ จะเป็นเจ้าแม่ เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้นะคะ เจ้าแม่ทองคำ เจ้าแม่ทองคำแล้วก็เจ้าแม่โพธิ์ทองนะคะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาเดินไป แต่ว่าวันนี้เขาปิดนะคะ ที่วัด ช่วงนี้ก็จะปิดเนาะ นี่นะคะ ช่วงนี้เขาปิดเนาะ นี่ค่ะ วัด